โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้ว นี่มาพบกับช่อง Konpa padaek คืออันนี้จะมารอน้องๆ สมาชิก Konpa padaek กลับมาจากโรงเรียนกัน ก็คือเรากลับมาก่อนเพราะว่าอยู่คนละโรงเรียนเนาะ เรากลับมาประมาณ 4 โมงครึ่งเนาะ น้องๆ จะกลับมาประมาณ 5 โมงกว่าๆ นี่แหละอะ อันนี้ใกล้จะ 5 โมงแล้ว นี่ 4 โมง 57 นะ เดี๋ยวเราดูรถกัน นี่แหละน้องๆ รถน้องๆ จะมาจอดประมาณแถวนี้แหละนะ เดี๋ยวนี่ดูบรรยากาศ เกือบจะ 5 โมงแล้ว ท้องฟ้าสวยๆ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้ เดี๋ยวเราจะมานั่งรอน้องๆ กันเลย ผ่านไปด้วยความเร็วสูง ลุกขึ้นแล้วเนาะ ยังไม่มา ดูท้องฟ้าบ้านเรา สวยมาก ประมาณน่ะ ตอนเย็นๆ เนาะ เสียงเขาตากข้าวมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ และเราก็ได้จะมารอ เห็นมือ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว รถเยอะๆ แล้วกันนะ รถอย่างเยอะเลย ช่วงตากข้าวมันก็จะมีแต่รถตุ๊ก รถอีตุ๊ก จะภาษาไทยมันเรียกว่าไง เราเรียกรถอีตุ๊ก ภาษาไทยน่าจะเรียกรถอีตุ๊กนะ ถ้าเดาไม่ผิด รอมานานแล้วด้วยนี่ 5 โมง 1 นาทีแล้ว 5 โมง 1 นาที เราควรกลับไปดีบ่ เดินกลับไปดีแล้วนะ เดี๋ยวเราขอเวลาเดินไปละกัน